บอกรักโดยห้ามมีคำว่ารัก
ผ่านไป1 นาทีแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากเอาอีก เอาอีก สวัสดีครับผมลีฐานัทครับ
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาถ่ายกับ Kazz Magazine ในฐานะหนุ่มปังวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากครับที่ได้มาถ่ายในฐานะหนุ่มปังนะครับไม่คิดว่าตัวเองจะได้ด้วยครับผม
อยากทราบว่าช่วงเวลาไหนในความทรงจำของเราอะที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดในชีวิต
ก็เป็นช่วงเวลาที่ถ่ายกับแคสเนี่ยแหละครับผม ยังไงเอาใจปะ
หนึ่งคำถามสามคำตอบพร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมมากครับ
ว่าเสน่ห์ในตัวเองคืออะไรคะ
ปากตา เสียง
เออ
ปากห้อยมั้งครับบางคนก็บอกปากแหลมเหมือนซูนิโอะ
คือในโดเรมอนเนาะ
ฮะ
อ่ะแล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นเสียงตัวเองที่มีเสน่ห์
แม่บอกว่าแค่เสียงขึ้นมาก็รู้แล้วว่าใครอะไรเงี้ย
คำพูดแรกที่จะพูดเมื่อเจอคนที่ชอบค่ะ อ่ะพี่ให้โอกาสตอบ
สวัสดี
แค่นี้เลย
แค่นี้ก่อนมันต้องไล่ step
โอเค
ปะ ถ้าเจอคนที่ชอบต้องสวัสดีก่อนปะ
เจอคนที่ชอบต้อง add ไลน์เลยค่ะ
โอ้โหนั่นคุกคาม
คิดว่าอวัยวะใดในร่างกายของเราที่ปังที่สุด
ปังที่สุดเหรอฮะ จมูก ปาก
อืมเออทำไม
จมูกนี้เป็นอวัยวะป่ะครับเป็นใช่ปะเพราะว่ามีทุกคนบอกว่าชอบจมูกผมเคยมีคนถามผมว่าไปทำจมูกที่ไหนมาอยากได้ทรงนี้เรียกว่าทรงอะไร
บอกรักโดยห้ามมีคำว่ารักค่ะ
บอกรักโดยห้ามมีคำว่ารัก ผมดูโง่ไปเลยนะพอเล่น5วิเนี่ย บอกรักโดยไม่มีคำว่ารักหรอถ้าบอกชอบนี่มันตรงกับมันคือรักปะเอาบอกเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงนะ
พอชอบไม่มีคำว่ารัก เป็นห่วง ขอหน้าที่คิดว่าปังที่สุดเลยสามหน้า
พี่แค่เขินวะ
อ่ะขอหน้าเดียวก็ได้คิดว่าปังที่สุดหนึ่งสองสาม
君の虜になってしまえば。
เพราะว่าชอบมีคนบอกว่ามองอ่อยมองยั่วมองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมองเฉยๆมองแบบอะไรของมึงอะไรเงี้ย
ทีเนี้ยพี่ๆทีมงานนะคะก็มีเกมมาให้น้องลีเล่นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นเกมอะไร
ครับ เกมร้อยด้ายก็ได้กติกาจะต้องร้อยด้ายเข้าไปในเข็มต่อกันจำนวน4เล่มโดยใช้แค่มือเดียวภายในเวลา 2.00 นาทีหากทำไม่ได้จะโดนบทลงโทษที่ทางทีมงานเตรียมไว้ให้โดยในระหว่างการร้อยด้ายทางทีมงานจะมี mission แทรกขึ้นมาต้องหยุดและตอบคำถามทันที ซึ่งผมพร้อมมาก
โอเคพร้อมใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่า
ฮะ
โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ5 4 3 2ไปค่ะ เออดูซิจะได้ไหม ลีคะเกาะอะไรมีเสาไฟฟ้าเยอะที่สุดคะ
ข้ออะไรวะ
รู้ไหม
ไม่รู้
อ๋อเกาะกลางถนนค่ะ
เจ็บใจ เจ็บใจแค่คำถามก็แบบ
เออ ลีคะมันอะไรมี10สีคะ
มันมี10สี มันอะไรอ่ะ
มันไม่มีหรอกค่ะทำต่อไป
ไม่มันไม่เข้าอ่ะพี่
ผ่านไป1 นาทีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เฮ้ยเอาอะไรมายัดในรูมันหรือเปล่าเนี่ยมันยัดไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่มี
ลีคะสุนทรภู่เป่าปี่อยู่ที่ไหนคะ
มันเป่าเป่าอยู่ที่ไหนวะ อยู่ที่ไหนอะ
สุนทรภู่ไม่ได้เป่าพระอภัยมณีเป่าปี่
20 วิสุดท้ายค่ะ
โอ้ยนอกจากดูอ่อนแล้วดูโง่ด้วยอ่ะ
5 4 3 2
เฮ้ยอันนึงอันนึงอันนึง
คิดว่าเกมของเราวันนี้เป็นไงบ้าง
ผมว่าเกมอะไม่เท่าไหร่แต่ไอ้คำถามเนี่ยแหละ คำถามคืออะไรเอ่ยอยากลองอีกสักคำถามหนึ่ง
อะไรเกิดก่อนไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เฮ้ยถูกต้อง เออใช่ใช่อันนี้ใช่
ใช่อะ เอาอีกเอาอีก
ปลาอะไรใกล้ไกล
ปาไปโน่นเอาอีก เอาอีก
แมวอะไรห้ามขับ
ครับ
แมวห้ามขับแมวอะไรห้ามขับ
แมว
ยอมไหม
เซา
ไม่ใช่ แมวแล้วเมาแล้ว
เอาอีก เอาอีก
ปลาช่อนเป็นลูกใคร
ปลาช่อนเป็นลูกใคร ยอม
เป็นลูกไก่แก่
ไก่แก่แม่ปลาช่อนเอาอีก
ปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาตีนเหรอครับ
อันนี้ ใช่ทีมงาน
ปลาอะไร
ปลาตาย
ปลา
เพราะมันไม่ว่าย
เอาอีก แต่ผมว่าปลาตีนก็ไม่มีสัมมาคารวะนะ
คาถาอะไรประหยัดค่าโทรศัพท์
คาถาอะไรประหยัดค่าโทรศัพท์เหรอ ยอม
เฉลย พุทโธ พุทโธ วันพุธค่อยโทร
ใช่
พอแล้วเนาะ
ไม่เอาแล้ว
อ่ะแพ้อย่างแบบรับคาบ
แล้วทีนี้ทีมงานก็มีบทลงโทษให้
ครับ
พร้อมกับบทลงโทษไหมคะ
มา
โอเค ในนี้จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างลีสามารถทำอะไรกับตัวเองก็ได้
ทำอะไรกับตัวเองก็ได้เหรอฮะ
ใช่
ได้ครับ
โอเคเริ่มเลยครับ
ครับ
เท่าไหร่ก็ได้เหรอฮะแสดงว่าผมทำน้อยก็ได้ดิ โอ้โหขนาดนี้ถ้าทำอันเดียวก็หมาแล้วล่ะ แล้วผมต้องค้างไว้กี่วินะฮะ ฮะ อะไรเหรอพี่
มันเจ็บนะเนี่ย แป๊บนึงมันเริ่มเจ็บแล้วเนี่ย
หนีบที่อื่นที่ไม่ใช่ผมก็ได้นะ
มันไม่หนีบผมหนีบ
ที่ไม่ใช่ผมก็ได้
มันโง่ มันโง่ ครับ ไม่เอา เดี๋ยวผมไม่ได้ airtime
เท่านี้ได้ไหมเนี่ยมันตึงมาก
เหลืออีกหนึ่งนาทีค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ก็เขาบอกว่าเวลาวงการบันเทิงก็เขาบอกอยู่
5 4 3 2 1
แถมให้ด้วย
และนี่คือบทลงโทษของน้องรีนะคะ
ครับ
วันนี้ที่ทำภารกิจของเราไม่สำเร็จ
เจ็บไหม
เจ็บนี่เนี่ยนะรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะคัดเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเดินมาหน้ากล้องหน่อย และนี่นะคะก็คือบทลงโทษ
ถอนหายใจแรงมากอะตอนนี้ โอเคค่ะ
ครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็ถ่ายละครอยู่นะฮะสั่งใจให้หยุดรักเธอครับผมแล้วก็เบ้กับบอยครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องเรื่องมาม่าโกโก้ครับยังไงฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้มีเพลงนะฮะเพลงปล่อยไปแล้วครับผมพร้อม MV นะครับเพลง Why ครับจากโปรเจกต์อัลบั้มพิเศษนะครับ Boy Don't Cry ครับผมฝากด้วยครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Kazz Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย Kazz